สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพจะใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่ก็ยังได้นะครับเพราะยังอยู่ในเดือนมกราคม วันนี้ผมจะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับทางแวดวงการเมืองมานำเสนอให้ผู้ชมได้รับทราบกันไป ซึ่งจากการที่ได้มีการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีและสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ทราบว่า ได้มีการประชุมสภา ครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งทาง ซี ที วี ก็ได้ทำการถ่ายทอดสดให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับชมรับทราบกันไปแล้วนะฮะ
ใส่ดีกว่า
วันนี้ผมเห็นว่าใกล้ที่จะมีการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี เทศบาลต่างๆและก็สมาชิกสภาเทศบาลร่วมรวมควบคู่กันไปด้วย ทั่วประเทศนะฮะดังนั้นที่จังหวัดจันทบุรีจะมี กี่ทีมในการแข่งขันชิงตำแหน่งนายกชิงตำแหน่งสมาชิกสภา เทศบาลเมืองจันทบุรี จะมีกี่ทีมนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในวันนี้ผมเห็นว่าบุคคลท่านหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีมาหลายสมัย และก็เป็น ที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ เทศบาลเมืองท่าช้างผมก็เลยอยากจะนำเรียนสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การเมืองที่จะมีขึ้นและเรื่องทั่วๆไปในพื้นที่เทศบาลเมืองท่าช้างนะฮะขอเชิญท่านผู้ชมได้พบกับท่านเฉลิมพลศักดิ์คำครับสวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องงานที่ท่านรับผิดชอบอยู่ณเวลานี้นะฮะและจะต้องมีการ
ครับ
ดำเนินการแก้ไขยังไงบ้างวันนี้จะนำเรียนเอาเป็นควันหลงของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่อง
จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาฮะจะได้ติดตามบ้างไหมฮะ
ก็ ก็ติดตามมาครับก็เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ครับ
นะครับอาจจะเย็นไปหน่อยนะครับเป็นห่วงเป็นห่วงตอนนี้ผมห่วงห่วงตอนที่ว่านับตอนห้าโมง
ครับ อืม อืมครับ
ใช่ไหมฝ่าจะนับเสร็จฝ่าจะอะไรเสร็จเนี่ย
ครับ
ใครนับช้าก็ต้องมีมีไฟ
ครับ
ใช่ไหมครับนะมันจะจะลำบากไปนิดนึง
ครับครับ ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในห่วงระหว่างห้าโมงถึงหกโมง
ครับ
ไปเจอกรรมการที่ รู้ใจกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
อืม อืม
ไปเจอกรรมการในหน่วยที่ไม่เคยปฏิบัติหน้าที่ไม่รู้ใจกันเนี่ย
ครับ
นับผิดนับแล้วนับอีกเนี่ยมันก็จะเลยไป หกโมงมันก็จะมืดนะเป็นห่วงเรื่องมืดนะครับเพราะอะไร
อืม อ๋อครับ ครับ ครับ
มืดเนี่ย ต้องติดไฟเต็นท์อีก
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยจริงๆอะผม ความคิดผมนะ
ฮะ
มันน่าจะ นับตอนสี่โมง
อืม
ให้มันแล้วเสร็จก่อนมืด
ครับ ครับ
แล้วก็นำส่ง
อืม
ทีนี้มานับนับตอนห้าโมง ถ้าแล้วเสร็จ
อืม
มืดเนี่ยมันจะสร้างความลำบากให้กับหน่วยเลือกตั้ง
อืม มันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยเปล่าฮะเอ่อฤดูหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็ว
อ่ะมันมืดเร็วครับมันมืดเร็วพอมันมืดเสร็จแล้วเนี่ยทำอะไรลำบากใช่ไหมครับเพราะว่ามันมืดอะไฟก็ไม่ได้เตรียมไว้แต่ถ้าต้องเตรียมไฟทุกเต็นท์เนี่ย
อืมครับ ครับ อืมอืม ครับ ครับ ครับ
หมดค่าเตรียมไฟทุกโอ้โหอีกหลายตังค์
ใช่
ใช่ไหมครับไหนจะต้องเดินเดินหลอดไฟให้ควบคุมครอบคลุม
ครับครับ อืม อืม
แสงสว่างไหนจะต้อง
ครับ
หม้อไฟเสียบ
ครับ
โอ้งบประมาณอีกหลายตังค์
ครับ
แต่ถ้าถ้าสี่โมงผมว่าน่าจะ น่าจะสวยกว่า
ครับ
ตามหลักนะครับพูดถึงนะครับแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็เรียบร้อยดีครับ
ครับครับครับ ครับผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะ
ผ่านพ้นได้ดีครับ
ครับทีนี้ก็วกมาถึง การเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาล
ครับ ครับ
ทั่วประเทศนะฮะแต่จะพูดถึงเฉพาะในจันทบุรีก่อนนะฮะ
ครับ
ถ้าจะพูดถึงตัวท่านนายกเองได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไงฮะ
ครับผมก็เตรียมความพร้อมของผมละนะครับก็เตรียมจัดทีมนะครับถ่ายรูปเตรียมตัว
อืม อืมครับ
นะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้หนึ่งกุมภา
เอ่อ เอ่อกำหนดกำหนดรับเลือกตั้งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
ไม่ใช่วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
หมดวาระ
หมดหมดวาระหยุดปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันหมดนะครับแล้วก็
ครับครับ ครับต้องต้อง
วันที่แปดถึงสิบสองกุมภา ก็
อืม
วันที่เปิดรับสมัคร
วันเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่อะไรฮะ
เอ่ อแปดถึงสิบสองกุมภา
แปดถึงสิบสองกุมภาเหรอฮะ
ครับแล้วก็ไปเลือกเอายี่สิบแปดอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนา
อืม อ๋อยี่สิบแปดมีนาวันเลือกตั้ง
ครับผม
วันนั้นจะเป็นวันที่รู้ว่าใครจะมานั่งเก้าอี้ตำแหน่งนายกเทศมนตรีนะฮะ
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับในตัวท่านเองนี่ เอ่อ คิดว่ามีคู่แข่งไหมในพื้นที่ของท่านเนี่ยปีนี้
เอ่อยังไม่แน่ครับ
ยังไม่แน่นะ
<laughs> ต้องรอต้องรอปิดรับสมัครครับถึงจะรู้ครับฮะทุกอย่างการเมืองไม่แน่ไม่นอนครับ
อ๋อครับ อ๋อก็รอบ ครับ
ครับ
แต่
แต่อะก็เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมทำป้ายทำอะไรเรียบร้อยฮะ
ทราบว่า ครับ เอางี้แล้วกันก่อนที่จะพูดไปถึงทีมอื่นทีนี้ว่าทีมของท่านนี่มีถ้าถ้าเตรียมตัวไว้ที่ตัวท่านตำแหน่งนายกเหมือนเดิม
ครับตำแหน่งนายกเหมือนเดิม
แล้วถ้าจะเป็นรองนะฮะ
อารองนายกเปลี่ยนไปสองท่านนะครับ
โอ้เอามีเปลี่ยนเลยฮะ
ครับเพราะว่าอีกสองท่านเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับท่านมีความจำนงว่า ขอเลิก
อ๋อจะพักจากการเล่นการเมือง
พักครับว่าท่านก็อายุเจ็ดสิบ
อายุมากด้วยแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหมฮะ
อายุมากครับครับเพราะว่าท่าช้างก็รู้อยู่ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเย็นนะฮะ
อันนี้หมายถึงรองนะฮะ
ครับ
รองสองท่านใช่ไหมฮะ
ครับท่านสุขภาพไม่ดีก็เลย
แล้วถ้าถ้าพูด อ๋อครับ
ครับ
รองสองท่าน อีกอีกท่านหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่รองมืดยังอยู่เหมือนเดิม
รองมืดยังอยู่นะฮะ
ครับ
อ๋อครับครับ รองอีกท่านหนึ่งก็อำลา
ครับมีรองเตรียมกับรองดม
ครับ
หยุดนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนรองใหม่
ครับ ลองดมหยุดเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
โอ
อ่ารองดมก็หยุดครับ
้ สุขภาพไม่ดี
ก็จะไป อะไรนะเลี้ยงกุ้งนะครับทำมาหากินหน่อย
<laughs> เอาเลี้ยงกุ้ง
อยู่อยู่กับนายกไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เลี้ยงกุ้งกุ้งตอนนี้มีมีให้เลี้ยงเหรอฮะ
นี่ก็ไม่รู้ครับอ่าแต่อยู่กับนายกเขาไม่มีเวลาทำอะไรเลยไงแล้วว่านายกเช้ามาก็ต้องมาเจอกัน
โอ้เลยครับ โอ้ครับ อืม ครับแล้ว
เจ็ดโมงกว่าๆก็ต้องเจอกันแล้วครับแล้วก็เลิกกว่าจะเลิกก็ห้าโมง
อ่ะฮะ ครับคือถ้านี่รองสองท่านที่ต้องบายไปนะฮะ
ครับ
แล้วท่าน เตรียมบุคคลที่จะมาทำ
อ๋อก็จะเอาสทในทีมขึ้นมาเป็นรองนายกแทนครับ
อ๋อสทขึ้นมาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสทก็ต้องขาดดิ
อ่ะครับก็เอามาเพิ่มใหม่
ตอนนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมเรียบร้อยครับครบทีมครับ
อ๋อ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ฮะ
ครับไม่ต้องก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศให้รู้อีกทีนึง
เอาไว้ไว้ไว้ <laughs> เดี๋ยวประกาศรู้อีกทีนะตอน
ครับครับ
ตอนนี้หมายถึงว่าเตรียมความพร้อมเริ่มหาเสียงยังฮะ
ก็ ยังไม่ได้เริ่มหาเสียงเพียงแต่เตรียมความพร้อมก็คือ
อืม
เช่นถ่ายรูป
ครับ
ถ่ายรูปเตรียมเอกสารเอกสาร
อืมครับ
นะ ใบสมงสมัครอะไรก็เตรียมกันไว้แล้วนะครับพอถึงวันวันวันที่สิบสองเราก็พร้อมยื่นนะครับไม่ต้องมารอ
ครับครับ อืม
ไปเตรียมเอกสารอะไรอีกครับมาเราเราเตรียมพร้อมเสร็จเลย
อืม ครับ
ครับ
คนอื่นอีกส่วนหนึ่งนะแต่นายกก็ทำการบ้านมาตลอดทั้งปีทั้งปีอยู่แล้วเนี่ย
ครับครับครับก็ทำการบ้านมาตลอดครับ
<laughs> เออ ครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาแทนนี่ก็คงไอ้ไม่เป็นสทนี่ก็คงไม่ยุ่งยากนะฮะ
ครับ
เป็นคนที่คุ้นเคยกับทางเทศบาลหรือว่าคนเดียวพื้นบ้านที่
ใช่ครับคนเคยคนคนในเทศบาลคนที่ช่วยงานนะ
โอ้คนที่ช่วย
คนที่เลือกจากคนที่ช่วยงานนะอย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ย
อ๋อครับครับ อืม
นะครับก็จะมีอสมมาช่วย
ครับ ครับ
ชาวบ้านมาช่วยเราก็เลือกคนที่มาช่วยงาน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าไม่ต้องไปหาไกล
ครับ ครับ
เห็นเลยครับมาเทศบาลเนี่ยมาช่วยคนที่จะเป็นสทเป็นนายกได้อะเบื้องต้นมันมีจิตอาสาก่อน
อืมครับ
นะครับเป็นจิตอาสาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ย เลือกไม่ยาก
อืม
เราเลือกจากพี่น้องอสมหรือว่าคนที่ช่วยงานเราเนี่ยแหละ
อืม
นะครับอ่า
ครับครับ
ประธานชุมชนเงี้ยนะมีเก้าชุมชน
อืม อ๋อใช่
อสมก็มีเก้า ชุมชนใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
อ่าเราก็เลือกจาก คนที่มาร่วมงาน
อืม
คือเรามานึกถึงว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรไม่มีเงินเดือนกินเขายังมาช่วยงานอย่างคราวที่แล้วสองเดือนเต็ม
อืม
คราวที่นี่เกือบเดือนเดือนหนึ่งเขาช่วยตลอด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปหาที่ไหน
ครับ ก็เพราะฉะนั้นก็
มามามาด้วยใจมาช่วยทุกวันค่าแรงก็ไม่เอามาแต่เช้าเลิกเย็นมาแต่เช้าเลิกเย็น
ก็ อ๋อ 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 ครับ
ทั้งที่มีงานทำ
อืม
บางทีก็ลาหยุดงานกันมา
อืม
ช่วยกันเวลาเราเร่งด่วน
อ๋อ
เช่นเราจำเป็นต้องแพ็คแมสเราจำเป็นต้องฉีด
อืม
น้ำยาฆ่าเชื้อโควิด
อืม
เราก็เร่งด่วนเขาก็มาช่วยอันนี้อันนี้บ่งบอกได้เลยว่าเขามีจิตสาธารณะ
อันนี้เป็น ครับ
นะครับเราก็
เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีฮะ
ทั้งสุภาพบุรุษทั้งสุภาพสตรี
สองสองท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อสุติสุภาพสตรีท่านหนึ่งสุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะฮะอ๋อ
ครับ ครับครับผมไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีเงินไม่จำเป็นต้องอะไร
โอเค อืม
เราผมคัดจากคนที่มีจิต สาธารณะ
ครับ
นะครับขยัน
ครับครับ
เท่านั้นครับ
ครับ คนที่เข้ามาเพื่อทำงานชาวให้ชาวบ้านตำบลท่าช้างนั่นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับถ้าจะพูดถึงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยอำเภอเอ่อเอ่อพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักใจหน่อยไหมฮะ
เออหนักใจก็
เห็นว่ามีหลายทีมไม่ใช่ฮะ
มีหลายทีม
อืม
สามเปิดตัวได้แน่สามทีมอย่างน้อย
อืมครับ
นะครับ นะครับสามทีมอย่างน้อย
ครับ ครับ
นะครับก็อาจจะมีสี่ทีม
อาจจะมีสี่ทีมก็แล้วก็แล้วแต่ที่
นะครับสี่ทีมแล้วแต่ครับนายกปัจจุบันก็จะลงด้วยก็ ว่ากันไปตามกติกา
อืม ก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
อืมแต่ นายกคนไหนจะมาก็ตามทีแต่ไม่ทราบว่าสทจะจะจะเข้ามาทั้งทีมหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับก็ต้องว่ากันหลังเลือกตั้งอันนี้เดาเดาไม่ได้ครับเพราะว่า
<laughs> อืม
เนาะ
ครับ
ต่างต่างคนต่างมีดี
อืม
นะครับต่างคนต่างมั่นใจเขาถึงลงกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เวลาลงเลือกตั้งทุกคนมั่นใจหมดทุกคนพร้อมสู้หมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสี่ที่ยิงสี่ทีมด้วย เดาไม่ถูก
เราไม่ถูกนะฮะ
ครับโอกาสจะยกทีมไม่ยาก
ครับ
ผมว่านะ <laughs> นะค่อนข้างจะยากเพราะเยอะ
ใช่ใช่ใช่ผม ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ไม่ได้เข้ามาเป็นทีมเดียวกันก็บางทีที่
ก็ไม่เป็นไรครับมันถ้าเราใจเราเอ่อ ใจเรา ที่จะตั้งใจช่วยบ้านเมืองเนี่ย
อืม
เข้ามาเป็นไม่ได้ทีมเดียวกันก็ช่วยกันได้
ครับ
อยู่ที่เหตุและผล
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะ ค้านตะพืช
อืม <laughs> เออครับ
ใช่ไหมครับมันต้องดูเหตุผลนะนะครับใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ไม่ใช่ค้านอย่างเดียวเงี้ยตัวเดี๋ยวก็ตัวเองถ้าค้านอย่างเดียวตัวเองก็เสีย
อืม อืมครับ
ใช่ไหมครับ นายกเขาจะทำนี่อย่างนี้ ให้ชาวบ้านคุณก็ค้านค้านค้านเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็รู้เอง
อืม อ๋อครับครับครับเอาละครับเรื่องการเมืองเดี๋ยว
นะครับ
ใกล้ๆก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันต่อไปนะฮะ
ครับครับผม
ทีนี้วกมาตรงนี้หน่อยตอนนี้โอ้โหก็ฮือฮากันเหลือเกินพี่น้องประชาชนต่างก็ เอ่อมีความกังวลด้วยกันทั้งนั้นนะก็คือโควิด
โควิด
โควิดในพื้นที่ท่านดูแลกันยังไงฮะตอนปัจจุบันนี้
ก็ดูแลนะครับก็ให้พี่น้องอสมนะครับประชาสัมพันธ์
อืม ฮะ
ช่วยกันดูแลสอดส่องว่า
ครับ
จะต้อง ใส่แมสล้างมือ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ดูบ้านใกล้เรือนเคียงว่าใครแปลกหน้ามาไหม
ครับ ครับ
มาจากไหนติดเชื้อหรือเปล่ามาจากอะไรเราก็ดูแลกันถ้ามาจากต่างจังหวัดเราก็คุยมาจากไหน
ครับ อืมอืม
นะครับต้องกักตัวเราก็คนไหนไม่มีข้าวเราก็ส่ง
อืม อืม
คนไหนไม่มีข้าวกินเราก็ส่ง
ครับครับครับ
นะครับ ให้ อ่าก็ดูแลแล้วก็ทางผมก็พ่นน้ำยาโควิด
อืมอืม
พ่นหมด
ครับ
ผมจะมีทีมงานสามทีม
อืม
สามทีมหนึ่งสองสาม
อืม
ไม่ต้องผ่านผมโทรมาได้เลยมีเลขา
อืม
เลขาเป็นคนรับสายเสร็จก็จ่ายออกไปเลยสามทีม
ครับ ครับ
ท่านสททุกทุกคนเนี่ยจะทุกท่านเนี่ยจะต้องเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าชุดแล้วก็พาเจ้าหน้าที่ออกไปพ่น
อืม อืม
พ่นทั้งหมดทั่วจันทบุรี
อืม อืม
ใครขอมาที่ มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยโอ้กังวลกระวายจะทำยังไง
อืม
แล้วก็มีสายด่วนก็โทรมาแล้วไปพ่นให้ ฟรีหมดทุกอย่างฮะที่ไหนทั้งจังหวัดไปหมดเลย
ครับ อ๋อครับครับครับ
ครับอ่า
แล้วในภาพรวมทั้งจังหวัดฮะตอนนี้เป็นไงเดี๋ยววันนี้ขึ้นมาตอนนี้วันนี้ลง
อ๋อภาพรวมจังหวัดดีครับดีดีดีมากผมก็กะว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นศูนย์
อ๋อฮะ อืม อืม
แทบทุกวัน
อืม
นะครับศูนย์แทบทุกวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ไอ้มาตรการ
ครับครับ ครับ
ที่ท่านผู้ว่ากับท่านสาธารณสุขจังหวัดออกมาเนี่ยก็คือเป็นมาตรการเชิงรุก
ครับ
ไม่ใช่ให้ชาวบ้านมาร้องขอว่าจะตรวจไม่ใช่
อืม
เชิงรุกก็คือตรวจกลุ่มเสี่ยงรักษาที่คนป่วยเนี่ยจบลงมาละ
อืม
ก็เหลือประมาณเจ็ดราย
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าวันนี้ผมคาดว่าวันนี้ศูนย์คาดว่าวันนี้ศูนย์
ครับ อืม
ไม่รู้เทปออกเมื่อไหร่นะ
ไม่ออกครับ
วันนี้ศูนย์ ผู้ป่วยเนี่ยจะน่าที่สะสมอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ไม่น่าถึงเจ็ดรายแล้วดีไม่ดีวันนี้จะหมดเลยก็ได้เราจะไม่มีเลย
อ๋อ อืม ครับ
คาดว่านะครับเพราะว่า
ครับแล้วถ้าแล้วถ้าเกิดมันหมดแล้วนี่คิดว่าทางจังหวัดจะดำเนินการยังไงดี
ทางจังหวัดก็ค้นหาไปอำเภอต่างๆประกาศเลยใครสงสัยมาตรวจใครสงสัยมาตรวจ
อืม อ๋ออ๋อครับ
ไม่ให้ไปเพ่นพ่าน
ครับ
ไอ้ทุกวันนี้ตรวจเจอสี่รายสี่รายเพราะ
อืม
เพราะผู้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยกับท่านสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
อืม
ได้มีคำสั่งให้ออก ค้นหา
ครับ
ไม่ใช่ให้มาหา
อืม
ออกไปหาเลยนะครับไปหาทั่วหมดท่าช้างมาท่าช้างที่แรกเลยท่าช้างเกาะขวางจันทิมิตรแก่งหางแมว
ใช่ฮะ อืมอืม
เอ่อ โป่งน้ำร้อนสอยดาวเขาไปหมด
ครับ ครับอืม
นะครับก็ไปเจอที่โป่งน้ำร้อน
อืม
อันนี้ก็ไม่เป็นไรเจอก็เรื่องปกติ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็เอามารักษาแต่ปัญหาคือเจอถ้าเราเจอเร็ว โอกาสที่จะขยายแพร่เชื้อก็จะไม่มี
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าปล่อยไปอีกเจ็ดวันเนี่ยไม่ไปตรวจรอมันสำแดง
ครับ
ออกมาเอง
อืม
คนป่วยไปถึงไหนถึงไหนไปแพร่เชื้อถึงไหนถึงไหน
อืม
อันนี้ก็คือมาตรการเชิงรุก
อืม
ไม่ต้องตกใจไปค้นหามา
อืม
แล้วไม่ได้เขาไม่ได้ปิดบังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสาธารณสุขเนี่ยอยากจะบอกเลยท่านทำงานเหนื่อยมาก
อ๋อครับ
เครียดมากผมไปอยู่ร่วมด้วยประจำ
ครับ อ๋อ
รู้เลยว่าเครียด
ครับ
ความดันท่านขึ้นร้อยเจ็ดสิบ
อืม
โอ้ต้องหาต้นจริงจูชายไปช่วยกิน
อืมครับ
นะครับเพราะอะไรเครียดเพราะเพราะเครียดเรื่องอะไร
อืม
คือวันนี้ผู้ป่วยออกมาเท่านี้
อืม
อ่าบางทีญาติรู้ก่อนเขาโทรศัพท์ไปได้นี่คนป่วย
อืม อืม
ญาติรู้ก่อน
ครับ
อ่า
อืม
ญาติก็มาบอก
อ๋อ
ไอ้คนฟังก็อ้าวทำไมมีคนป่วยเพิ่มทำไมไม่เห็นแถลง โอ้โหมันไม่ได้แถลงง่ายๆฮะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ฝ่าจะสอบสวนโรคไทม์ไลน์ฝ่าจะอะไรเขาก็มีเวลาแถลงนะไทม์ไลน์ถามว่าวันเนี้ย
อืม อืม
ลองถามพี่อุ๊ดดี้เลยเมื่อวันซืนพี่ไปไหนมามั่ง
อืม อืม ก็
นั่งนึกนานนะ
ก็นึก <laughs> มันต้องนึก
นึกนานนะ ใช่ไหมครับแต่ละคนเนี่ยแล้วคนป่วยต้องไปตรวจสอบไปตรวจโควิดก็ต้อง
ครับครับครับ อืม
สอบถามเบื้องต้นก่อน
ยิ่งผู้สูงวัยคิดนานนะ
อ่าแล้วยิ่งผู้สูงวัยยิ่งคิดนานแล้วยิ่งไปบ่อนยิ่งไม่กล้าบอก
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหมกลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปเรื่อยใช่ไหม
เนี่ย เออกลัวเออกลัวกลัว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไรกว่าจะออกได้กว่าจะมาได้
อืม อืม อ๋อใช่ใช่เรื่องจริง
ชาวบ้านก็ต่อว่า
อืม ครับ
นายกก็บอกประจำเลยว่า คือถ้าท่านถ้าถ้าพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าท่านผู้ว่าทำงานยังไงท่านสาธารณสุขจังหวัดทำยังไงทีมแพทย์ทำงานยังไงเนี่ย
อืม อืม
ท่านจะสงสารท่านจะเห็นใจใช่ไหมครับแต่ทีนี้
อืม ครับ ครับ
ชาวบ้านไม่รู้ไง
อืม
อ้าวทำไมช้าทำไมไม่บอกทำลายทำไมบอกแค่นี้
อืม อืม
บางทีอะก็ผมไปตรวจ
อืม
ผมไปตรวจโควิดมาเหมือนกัน
ครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ตากสินกรุงเทพจันทร์เนี่ย
อืม อ่า
ถามผมไปไหนมามั่ง
อืมโอ้ใช่
โอ้โห เป็นคำตอบที่ตอบยากมากเลยอ่ะผมก็บอกเอาวันนี้ก่อนนึกนึกแค่วันนี้อันเดียว
มัน ครับ เออแค่แค่วันนี้ยังคิดคิด
นึกแค่วันนี้วันเดียวยังนึกไม่ได้แล้วถามเจ็ดวันย้อนหลังมาสิบสี่วันเงี้ย
ใช่ โอ้โฮเออครับๆอืม
เจ็ดวันเนี่ยพี่ว่านึกออกมา
ได้มันมันนึกออกแต่มันบอกไม่ได้หมด
นึกออกบอกไม่ได้หมด
ก็ใช่ไงครับ <chuckles>
ใช่ไหมแล้วฝ่าจะนึกได้แต่ละคนแล้วคิดดูคนป่วยอะในจันทบุรีทั้งหมดที่แรกสองร้อยกว่าคน
อืม อะฮะ
ฝ่าจะสอบแต่ไทม์ไลน์แต่ละคนแล้วไม่ใช่มานั่งสอบ
อืม
ได้อย่างพี่กับผมคุยกันที่ไหนอะก็ติดเชื้อแล้ว
อาครับ ครับติดเชื้อแล้ว
ติดเชื้อแล้วต้องคุมโอ้โหแบบ
อืมๆ อื
แล้วก็ไอ้ชุดพี
ม
อี ชุดป้องกันอะชุดขาวๆอะ
อะฮะ ครับ
วันที่เขามาตรวจที่ท่าช้างเห็นแล้วน่าสงสารมาก
อืม อืม
น่าน่าเห็นใจเพราะว่าอะไร ใส่เข้าไปต้อง นอกจากใส่ถุงมือเสร็จ เสื้อมาคลุมถุงมือเสร็จสกอตเทปพัน ปิดหมดสกอตเทปคอเนี่ยพันหมด
อืม
ใส่แมสสองชั้นใส่แมสชิลอีก
อืม อืม
ผ้าคลุมผมอีกสกอตเทปปิดอีก
อืม อืม
ยังไม่วายจะไปติดโรคกับคนป่วยเลย
ได้ <chuckles>
อ่ะพอถอดออกมาเสร็จเป็นไงรู้ไหม
อาๆ
โอ้โหน้ำเหงื่อออกนี่ชุดนี่เปียกหมด
อืมอืม
เนี่ยอันนี้แหละที่พี่น้องประชาชนแบบอะไรอะ ยังยังไม่เคยเห็นทีมแพทย์ทำงาน
เขาเหนื่อยขนาดไหนอืม
ใช่ไหมเขาเหนื่อยเหนื่อยครับทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ
ช่วงกำลังพีคด้วยใช่ไหม
อืมครับ
สี่สี่ห้าวันแรกห้าหกวันแรกที่เจอโอ้มากันเยอะใครๆก็อยากจะรู้
ครับ อืม อืม
ตื่นตระหนกอยากจะรู้ว่าคนนี้ไปไหนบ้างคนนี้ยังไงยังไงยังไงบ้างก็ต่างกันไปโทษกันไปโทษกันมา
อืม อืม อืม
อันนั้นเป็นโควิดทั้งที่ยังไม่ได้เป็นเลยไป
อืม
อย่างร้านราดหน้าลุงโตเงี้ยก็ไปบอกว่าเขาเป็นโควิด
อืม อืม
เขายังไม่เขาไม่ได้เป็นเลย
อืม
ไปตรวจมาก็ไม่เป็นปรากฏว่าขายของไม่ได้เป็นเดือนแล้ว
ครับ อ๋อ
อันเนี้ยมันมันมันประเภทตื่นตระหนก
ครับ ครับ
ตื่นตระหนก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ตอนนี้ดีแล้วนะครับอยากจะให้เข้าใจว่าเที่ยวหน้าถ้าเกิดมันมีอีก
อืม
มันไม่ได้ สอบสวนโรคง่ายๆก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคุณเป็นโรค
ครับ อืม อืม
ให้ผมไปนั่งสอบสวน
อืม <chuckles>
คนสอบสวนก็ปวดหัว
โอ้ได้
ใช่ไหม
ครับ
คนเป็นโรคก็เครียด
อืม
นึกก็นึกไม่ออกไงแล้วก็จะเอาทำลายเจ็ดแปดวันเจ็ดแปดวัน
อืม อืมอืม
มันหาไม่ได้อะ
ครับครับ
ไม่ใช่มันหาไม่ได้
อืม
มันนึกไม่ออก
อืม
ใช่ไหม
นึกไม่ออก
พอนึกไม่ออก สาธารณสุขท่านผู้ว่าก็แถลงไม่ได้
ใช่
แถลงไม่ได้ไง
ครับ
ไปเอามั่วๆไม่ได้อะก็ต้องเอาจริงอะเพราะอะไร
อืม
ทุกครั้งที่ทำลายไปมีผลกระทบหมด
อืม
ทุกครั้งที่ทำลายเนี่ย บอกก็ไป ไปไหนไปไหนไปไหนไปแมคโครเงี้ย
อืมอืม
อ่าไปเซเว่นเงี้ย
อืม
เซเว่นที่ถูกกล่าวอ้างแมคโครถูกกล่าวอ้างเดือดร้อนหมดนะ
เดือดร้อนหมด
ถูกไหมครับเหมือนราดหน้าหรือส้มตำสี่แยกตากสินเนี่ย
ครับ อืม อืม
พอถูกกล่าวหาว่าสงสัยว่าเป็นโควิดขายของไม่ได้เป็นเดือนแล้ว
สงสัย <chuckles> อะฮะ
อันนี้น่าสงสาร
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นเลยแถมไม่พอก็ต้องไปตรวจเอง
ครับ ครับ
พอไปตรวจโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ต้องรอคิวอีกสี่ห้าวัน
อืม
บางคนก็บอกว่า ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไม่ตรวจบางคนก็ย้อนกลับมาว่าจะรอให้เป็นก่อนเหรือค่อยตรวจ
อืม
คือคุณหมอเนี่ยท่านนายแพทย์สาธารณสุขท่านผู้ว่าเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าอย่างนี้
อืม
คือกลุ่มเสี่ยงในกลุ่มไหน
ครับ
กลุ่มเสี่ยงหนึ่งเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
อืม อืม
อ่า
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสี่ยงสูงเขาจะตรวจก่อน
ครับ อืม
ถ้าไปตรวจทุกคนเนี่ยมันตรวจไม่ได้หมดหรอกคนเสี่ยงต่ำก็อยากตรวจ
ครับ
คนเสี่ยงต่ำได้สิทธิ์ตรวจก่อนไอ้คนเสี่ยงสูงแล้วเกิดติดเชื้อทำไง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูสอบสวนโรคก่อนว่าเนี่ยคุณเสี่ยงคุณเสี่ยงยังไงอย่างเช่นคุณไปบ่อนมาแล้วก็ไปใกล้ชิดกับคนที่เป็น
อืม เป็น
อ่ะคุณบอกปุ๊บเขาก็รู้เพราะอะไรไอ้คนเป็นมารักษาก็ให้ทำลายไว้อยู่แล้วเขาไปไหนมาใกล้ใครบ้างอะไรบ้างเขาก็จะรู้
อืม อืม ครับ
บางคนก็ไปโกหกไปอย่างนี้ไปอย่างนี้มาพอกำลังก็ถามบ่อนอยู่ตรงไหน
อืม <laughs> ไม่บอก
อ่ะ ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้
รู้อย่างเดียวไปบ่อนมา
อืม
เขาก็จับได้แล้วว่าอะไรนะ
อืม อืม ครับ
อ่ะคุณคุณก็แบบอะไรให้การมั่วอะไรเงี้ยเพื่อจะตรวจอะไรเงี้ยเขาก็แยกตรวจนะเอากลุ่มเสี่ยงสูงก่อน
ครับ อืมอืม อืม อ๋อ อืม
กลุ่มเสี่ยงสูงก่อนแล้วเสร็จแล้วลองมาก็คือคนในบ้านกลุ่มเสี่ยงสูงอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ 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 ครับ
ญาติผู้ป่วยคนสัมผัสกับผู้ป่วยนี่คือกลุ่มเสี่ยงสูงเขาก็ตรวจก่อน
อืม อืม อืม
อย่างคุณแค่เป็นแล้วไปใกล้ชิดกับลูกเขา
อืม
นั่นก็ถือว่าเสี่ยงอีกระดับหนึ่ง
อืมครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นญาติกันเลยเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันก็ถือว่าเสี่ยงสูง
ครับ ครับ อืม
ไปเล่นในบ่อนเดียวกันก็ถือว่าเสี่ยงสูง
ครับ
เล่นใกล้กันด้วยนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีวิธีการแยกออกมาแต่เรายังไม่เข้าใจ
อืม ครับ
เราก็ก็หลายคนก็เข้าใจอ่ะเธอทุกคนเครียดอ่ะเนาะอ่า
ครับ ณ เวลานี้ต้องช่วยๆกันนะ อย่าให้อย่าให้กาดตก
ต้องช่วยกัน ครับอย่าให้กาดตกก็คือวันนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์
อืมครับ
นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะศูนย์ทุกวัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเท่ากับที่รู้มาก็คือทางโป่งน้ำร้อนสายดาผลออกมาหมดแล้ว
ครับ วันนี้คือวันที่ยี่สิบสอง
เพราะเพราะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะที่เสี่ยงมันอยู่แถวนั้นตอนนี้
ครับ วันนี้คือ
ในเมืองไม่มีแล้ว
ครับ ครับ วันนี้วัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยังน่าจะเป็นศูนย์อยู่นะฮะ
น่าจะจะเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เออผมคิดนะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
เดาว่าน่าจะต้องศูนย์ทุกวันแล้ว
ครับจาก
น่าสบาย
จากนี้ไปนะฮะ
สบายแล้วก็ท่านก็พอวันที่หนึ่งท่านก็น่าจะผ่อนปลน
อืม
มาตรการบางเรื่องอันนี้ก็ต้องแล้วแต่
ครับ ครับ
ท่านผู้ว่านะครับ
ครับตอนนี้ก็เท่าว่าร้าน ร้านอาหารก็ยัง เอ่อ ขายได้ แต่ว่าไม่ให้จำหน่ายสุราอะไรเงี้ยนะ จะค่อยๆค่อย
ใช่ครับร้านอาหารก็นั่งจำที่แรกครับไม่เกินสามทุ่ม
ๆ อ่าฮะ
นั่งไม่เกินสามทุ่ม
ครับ
ต้องกลับซื้อกลับกินบ้านเดี๋ยวนี้ท่านมาตรการผ่อนคลายมาแล้วก็คือ
ครับ อืม
เปิดร้านกี่โมงก็นั่งได้แต่ไม่ขายเหล้า
ครับ ครับ อืม
ขายเหล้าได้แต่ซื้อไปกินบ้านห้ามนั่งกินเหล้าในร้าน
อืม ครับ
อ่านะครับ
อ่าก็ก็ค่อยๆผ่อนผันออกไป
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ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 มีผลกระทบด้วยกันทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วง
อ่า แล้วโรง โรงแรมก็จะเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้
โรงแรมก็ใช่ครับโรงแรมเนี่ยใครที่มีหลายโรงแรมก็ผลกระทบเยอะหน่อย
<laughs>
ค่าลูกน้องเนี่ยอย่างเทวหลอดค่าลูกน้องเดือนไปแล้วล้านสองล้านเนี่ยปิดไปเดือนนึงครับอย่างเฮียซ้างนี่แย่เลย
โอ้ เออเสียซังเลยเสียซังนี่แย่เลยนะอืมโอ้
สามสี่โรงแรมเนี่ย
โอ้โห
โรงแรมละสองล้านสองล้านสองล้านสี่โรงแรมก็
อืม อืมโรง
เดือนนึงก็เจ็ดแปดล้าน
ครับโรงแรมใหญ่ๆก็เหมือนกันนะฮะอย่างเคพีแกนอย่าง
เหมือนกันฮะเคบีแกนเอ่ยทอแสงเอ่ยอะไรเอ่ย
เยอะแยะ
อ่าชบาเงี้ยชบาก็ลูกน้องเดือนนึง
อืม อืม
เอ่อเจ็ดแปดแสน
ครับเคยผมเคยขับรถไปตระเวนดูแถวชายหาดอะตั้งแต่
ยัง
เอ่อแหลมสิงห์ยัน <laughs> เจ้าหลาวเลยเนี่ยเงียบสนิทเลยนะฮะ
ครับ ครับ เงียบสนิทครับชั่วโมงนี้เปิดก็ไม่มีใครมาหรอก
อืมเขา
เพราะจันทร์เป็นพื้นที่สีแดง
ก็ใช่ไงเขาก็ไม่กล้ามาถึงแม้ว่าจะถึงแม้ว่าท่านผู้ว่าจะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องปิดโรงแรมไม่ต้องปิดก็ได้ร้านอาหารไม่ต้องปิดก็ได้แต่มันไม่มีคนมากินอ่ะ
ใช่ไหมครับก็ มา ไม่มีใครมา
ไม่มีคนมาพักอ่ะอืมอืม
อ่ะถามถามไหมเราไปป่ะ สมมติเขาบอกระยองพื้นเอออันเนี้ย
<laughs> อ่าใกล้เคียง
อะไร ไอ้อะไรสมุทรสาครอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า สมุทรสาคร
ครับครับ
ไปไหมล่ะ
ไม่ไป เออ <laughs> ไม่ต้องปิด
เออโรงแรมไม่ต้องปิดล็อก ใครจะไปอ่ะ
เดี๋ยวเกิดไปล็อกอีกสิบสี่วันเองอะ
ใช่ป่ะไปเสร็จกลับมาโดนล็อกตัวอีกอย่างสมุทรปราการเงี้ย
ครับ ครับ อืม
นะสมุทรปราการระยองชลบุรีเงี้ย
อืม อืม
จันทบุรีเหมือนกัน มาจันทบุรีต้องกลับไปถูกกักตัวสิบสี่วัน
อืม ใช่
ผมถามว่าใครจะมา
ไม่มีใครมาแน่
อืม
โรงแรมเปิดไปก็ไม่มีคนนอน
เปิดไปก็ไม่มีคนนอนสู้รอมาตรการใจเย็นๆ
ครับครับ ครับครับฮะเรื่องนี้ว่า
เข้าเข้าใจเข้าใจนะผลกระทบอ่ะมันมีทุกคนนะครับ
ครับ ครับเรื่องนี้ทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้มาจะจะใกล้จะจบแล้วเวลาเวลาจะหมดแล้วนะก็เลยจะทิ้งจะติดตามตรงนี้สักหน่อยหนึ่งว่าช่วงนี้มันภัยเอ่อช่วงช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันจะมีลมกระโชกแรงเป็นบางช่วงบางขณะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปัญหาอัคคีภัยท่านเตรียมไว้ยังไงบ้างฮะการป้องกัน
อ๋อก็ตัดทางไฟนะรถดับเพลิงเราพร้อมตลอดนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ทางท่าช้างเนี่ยจะพร้อมตลอด
ครับครับ
นะครับคนเฝ้าคนพร้อมรถน้ำพร้อม
ครับ
นะครับเรามีรถน้ำเคลื่อนที่เร็วเดี๋ยวตอนนี้ทำรถน้ำกระเช้า
อืม
ไฟฟ้าสูงขึ้นได้สิบแปดเมตร
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ทำเองแปลงเองทำเองเตรียมพร้อมไว้ตลอด
อืม เกี่ยม
ทางไฟเราก็ตัดนะครับตรงไหนที่มันเสี่ยงเราก็ไปตัดหญ้าไถกองเก็บหมด
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
วันกุจีนเราก็ส่งรถดับเพลิงประจำ สายสุขุมวิทเอรักศักดิ์ชมูลทั้งหมด
อืม อืม อืมอืม
เคยเห็นเนี่ยหน้าเซเว่นก็มีตลาดนัดเคหะก็มีเขาระยาก็มีเพราะอะไร
ครับครับ
ช่วงที่เสี่ยงกับภัยเราก็จะส่งรถดับเพลิงออกไปรอ
อืม
ออกไปรอตั้งแต่ตีสี่เลยครับจอดรอเลยพนักงานดับเพลิงเนี่ยเรามีเวรละแปดคน
อืม
สองเวรสิบหกคนเราให้เข้าเวรหมดเลย
อืมครับ
นะคุณไปจอดรอเลยรถมีกี่คัน
ครับ
อ่าจอดอยู่หน้าเซเว่นคันหนึ่ง สิริการหน้าเซเว่น
อืม
เคหะก็ตลาดนัดเขาระยาก็สี่แยกเขาระยาโค้งหนำเป้าก็แถวชอทีเอ็มคือจอดคอย
ครับ อืม โอเค
คอย standby ไว้
อืมถูก
นะครับเราเตรียมพร้อม
ครับถูกต้องฮะถูกต้อง
นะครับ ครับ
แล้วถ้าตามมาก็คือภัยแล้งเนี่ยมันมีกันหลายจังหวัดเนี่ยเจอภัยแล้งจันทบุรีบ้านเราแล้วโดยเฉพาะพื้นที่ท่านมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ภัย ภัยแล้งปีนี้ผมว่าแล้งอีกแล้งแน่เพราะน้ำในบ่อแห้งแล้วน้ำไหลที่แห้งแล้วแล้วประกอบกับ
อืม อืม อืม
ปีนี้ทุเรียนเยอะ
ใช้น้ำ
ชาวสวนปลูกทุเรียนเยอะใช้น้ำเยอะไอ้แล้งอะแล้งแน่นะครับแต่เราก็อยู่ได้ไม่เป็นไรครับมันก็แก้กันไป
อ๋อครับ ครับครับ อืม ครับ
รถน้ำเดี๋ยวทางอบจเขาวางท่อเยอะเลย
ครับ
อบจวางท่อเยอะก็ช่วยชาวสวนได้เยอะ
อืม อืม ครับ
นะท่อน้ำนี่ท่านสังเกตมา หลายคันรถสิบล้อแล้วนะครับเป็นสี่ห้าสิบคันสี่ห้าสิบเที่ยวแล้วท่อยาวๆนะครับ
อืม อืมครับ
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะแล้วก็ตอนนี้ก็คลองภักดีลำไพที่พ่อหลวงทรงพระราชทานให้เราชาวจันทบุรีเนี่ย
อืม อ่า
งบประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเนี่ย
อืม
นอกจากช่วยน้ำท่วมเสร็จนะเห็นผลภัยแล้งเลยอบต.
อืม
หนองบัวอะไร พระพานารายณ์เทศบาลเนี่ยใช้น้ำจากที่ทั้งนั้นเลย
ได้ได้น้ำจากที่นี่ไป
ได้น้ำจากนี่ทั้งนั้นเลยนะครับตั้งท่อดูดเป็นอานิสงส์นอกจากช่วยน้ำท่วมด้วย
โอ้เป็นเป็นอานิสงส์เลย อืม อืมใช่
ยังช่วยภัยแล้งอีก
ช่วยไปแล้ว
อันนี้อันนี้อานิสงส์นะครับ
ครับอืมครับ
ช่วยช่วยกันได้เยอะ
ครับครับครับเอา
นะครับ แล้วก็อยากจะฝากบอกเรื่องหนึ่งว่าเวลาประปาเนี่ยเขาประกาศว่าน้ำประปาไม่ไหลเนื่องจากท่อแตกซ่อมท่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อ่า อืม อืม
อยากจะขอร้องพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
อ่าอ่า
ให้หยุดกิจกรรมการใช้น้ำโดยที่ไม่จำเป็น
อืม
โดยที่ไม่จำเป็นคืออะไรหนึ่งล้างรถ
อืม
สองซักเสื้อผ้า
อืม
สามล้างบ้าน
อืม
สี่รดน้ำต้นไม้
อืม
นี่ไม่ได้พูดถึงสวนสวนทุเรียนนะ
ครับ
เราหยุดก่อนไหม
อืม
เอาให้น้ำเนี่ยมันพอใช้กันก่อน
ครับ
พอน้ำไหลแล้วประปาปล่อยปกติแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะล้างรถล้างบ้าน ล้างมอเตอร์ไซค์รดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกไว้ดูเล่นเนี่ย
อืม
ก็ทำไป
อืม
แต่ถ้าประปาประกาศน้ำไม่ไหลเนี่ยท่อแตกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะไรเอ่ยลงสูบเสียเนี่ย ถ้าเราไปไม่ช่วยกันประหยัดน้ำเนี่ย
อืม
ในเมืองไม่มีปัญหา
อืม
ยังไงประปาเขาเลี้ยงในเมืองอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
จะมีปัญหาก็คือรอบเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคนในเมืองว่าถ้าเรารู้ว่าประกาศน้ำไม่ไหลเนี่ย เราก็เราก็ช่วยใช้น้ำเนี่ยให้ประหยัดหน่อยเพื่อที่ประปาเนี่ยเขาจะมี
แล้วเก็บ อืม
น้ำเนี่ยส่งไปยังที่อื่นบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับแต่จริงๆประปาเขาประกาศนี่เขาก็บอกให้ประกาศล่วงหน้าเราก็ต้องเก็บกักตุนไว้ก่อนก็ได้
มันปกติมันก็ไม่ค่อยจะไหลอยู่แล้วพี่ใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
คือปัญหาคือให้ตูนบอกล่วงหน้าเนี่ย
อืม
บางพื้นที่เนี่ยมันไม่ไหล
อืม
มันเอื่อยๆอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะตุนได้พอมีน้ำใช้ไปวันๆ
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นเอ่อ
ครับ
เอ่อบางกระจะเงี้ย
อืมอืม
เคเคอบต
อืม
ทางเคหะสิบสองเงี้ยไปทางเนี้ยพวกเนี้ย
ครับครับครับอ่า
พวกแถวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเกาะขวาง
อืม อืม
ออกไปทางนู้นน้ำก็จะไปสายน้ำก็จะน้อย ใช่ไหมครับอ่าอย่างเช่นลงสูบเขาเสียเนี่ย
อืมครับครับ
เขาแต่ก็มีแทงน้ำเก็บไว้ไง
ครับ
แต่แน่ๆในเมืองเขาจะให้ไหลแน่นอน
ครับอืมครับ
ใช่ป่ะคนในเมืองก็จะไม่ค่อยรู้หรอกว่า
ครับ
ต้องช่วยกันประหยัด
ครับ
อันนี้ก็อยากจะบอกจากใจว่า ถ้าเกิดเขาประกาศน้ำไม่ไหลเนี่ยถ้าพวกเราช่วยกันทุกคน
อืม
งดใช้ทำกิจกรรมการใช้น้ำเนี่ยคือใช้ใช้ได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำอันนั้นโอเคสิ่งจำเป็นถูกไหมครับแต่ถ้าจะมาล้างรถตอนนี้จะมาล้างบ้านตอนนี้จะมารดน้ำต้นไม้ตอนนี้
อืม ครับครับ อืม
ถ้าเราหยุดมันก็ช่วยได้เยอะช่วยกันได้เยอะ
อืม ครับ
ผมก็จะประกาศให้พี่น้องชาวท่าช้างประจำเรื่องนี้
ครับ อืม อืมครับ
นะว่าน้ำไม่ไหลปุ๊บเนี่ยจะบอกเลยหยุด
ครับ
เก็บน้ำไว้ก่อน
ครับ
ครับ
ครับเท่านี้นะฮะ
ครับผม
ไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับใกล้ๆเลือกตั้งแล้วมาเจอกันนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับท่านนายกเฉลิมพลศักดิ์คำนะฮะเอ่อก็ได้ พูดถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันไปนะครับอย่างเช่นโควิดเนี้ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็รับทราบกันไปแล้วแต่ว่าท่านก็อดเป็นห่วงไม่ได้ซึ่งจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาณเวลานี้นะฮะเราก็พูดถึงภัยแล้งนี่เจอกันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับภัยแล้ง แต่ละปีแต่ละปีจังหวัดจันทบุรีก็เจอปัญหาอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วเวลาหน้าฝนน้ำก็ท่วมขังเวลาหน้าแล้งน้ำก็ขาดแคลนก็ถือว่าเป็นปกติธรรมดาเป็นธรรมชาติไปแล้ว แล้วทางด้านการอัคคีภัยท่านก็เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาทุกปีที่ท่านก็ตั้งเวลาท่านไปสัมภาษณ์ท่านก็เตรียมความพร้อมแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ยี่สิบแปด มีนาคมก็อีกเดือนเดือนทุกวันนี้ก็แป๊บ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 ก็ถึงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และสมาชิกสภาองค์การสมาชิกสภา เทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีทั่วๆไปนะครับตามที่มีประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่หรือว่าทีมหนึ่งทีมใดที่ลงสมัครที่จะสมัครหรือต้องการจะเปิดตัวก็ผ่านทางรายการนี้ได้นะครับยินดีที่จะจะนำ เสนอเพื่อ ความเป็นความเป็นกลางความความเป็นประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะฮะว่าพื้นที่นู้นพื้นที่นี้มีความพร้อมได้ขนาดไหนเพียงไรในการเลือกตั้งสมาชิกและเลือกตั้งนายกเทศบาลแต่ละเทศบาลนะครับและต่อไปในวันข้างหน้าก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลตามมาอีกด้วยนะฮะวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเฉลิมพลศักดิ์คำเป็นอย่างสูงนะฮะโอกาสหน้าผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็จะนำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันต่อไปแต่บางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเวลาคาดแมสไปนี่เวลาที่พูดไป <laughs> พูดไปอาจจะเสียบุคลิกไปบ้างเพราะว่า มันจะทำให้มีไอมาติดที่แว่นตาแต่ท่านนายกไม่ได้ไม่ได้ใส่แว่นก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้
ครับผม
ท่านนายกเพียงเท่านี้นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ